That's not Pluto. That's not Pluto.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงหมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิไอสัตว์กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงหมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายดิสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์ มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล่งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นแต่คิวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิลโอ้ยกูตบปลาชมวิวห้องตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีก เงินในกระเป๋ายังไม่มี กูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเฮียอะไรกูอยู่กับ16เย็ดแม่มึงเย็ดแม่มึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องไม่มีมึงไอ้ควายกูไล่ไปอยู่กับตาลือกูซัดหน้ามึงจนตาปือโถยโคไอ้ควายไอ้กระปือแป๊บเดียวน้องส้นตีน เดียวกูก็ลืม
That's not Pluto. That's not Pluto.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูซัดมึงหมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดีกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูซัดมึงหมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดีสัตว์เย็ดแม่
Yeah, 16.
That's not Pluto. That's not Pluto.
Let's แล้วมันจะโซแล้วตอนนี้มันจะลอยเพื่อนกูไม่ยอมจนตอนนี้มันจะลอยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องคอยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องคอยเต่างอยเต่างอยกูว่าพวกมึงมันยังเด็กน้อยตั้งของพวกมึงมันก็ยังน้อยตั้งของพวกมึงมันก็ยังน้อย I got the more, oh, I got the show, oh, you got the more, oh, เดี๋ยวมึงไปรู้ oh. Hey, hey.
Out Pluto.